นปหายา จะเวทนังปฏิหังคามินวัญจะเวทนังนอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภวิสติอนวัจจตาจะภาสวิหารโรจาติ ปฏิสังขายโยนิโสเสนาสนังปฏิเสวามิ ยาวเทวสีตาสาปฏิฆาตายาอุณหาสาปฏิฆาตายา ดังสมกสวาตาตปสิเรสัพพสังฆสานังปฏิฆาตายา ยาวเทวอุตุปริสยวิโนทนังปฏิสัลลานารามาตัง หันสังฆายโยนิโสกิลานะปัจจยเภสัชปริคารังปฏิเสวามิ ยาวเทวอุปันนานังวยาภาติกานังเวทนานังปฏิฆาตายา อาภยาปัชฌะปรมตายาติ หันธรรมยาตาตุปฏิกูลปัจเจกนะปะทังคณามาเส ยะถาปัจจยังภวัตมานังธาตุมัตเมเวตังยะทิตังเจวรังตตุปโภชโกจะโปคะโล นิเชวสุญโยสาปานิปนายมานิเจวรานิอจิโกจนิยานิมัง ทิกายังปัตตวาติวิยาจิโกจนิยานิจายันติยะถาปัจจยังภวันตมานัง ทเมเวตังยาทิตังเมทปาโตตตุปโภชโกจะโภคะโลตาตุมันตโกนิสัตโตนิจิโว สาโภปนายเมตปาโตอาจิโกจนิโยอิมังโพธิกายังปัตตวาติวิยาจิโกจนิโยจายาติ ทาปัจจยังภวันตมานังธาตุมัตเมเวตัง ทิตังเสนาสนังตตุปโภชโกจะโภคะโล สัตโตนิจิโวสุญโยสาปานิปนายมานิเสนาสนานิอจิโกจนิยานิมัง ปัตตวาติวิยาจิโกจนิยานิจายันติยะถาปัจจยังภวันตมานังตุมันตเมเวตังยาทิตังกิลานะปัจจยเปสัจจปริคารโรตตุปโภชโกจะโภคะโล ตะโกนิสั โตนิจิโวสุญโยสาโภพนายังทินานาปัจจยเพสัจจปริ อาจิโกจนิโยอิมังโพธิกายังปัตตวาติวิยาจิโกจนิโยจายติ หันตมยังปฏิทานังคทายโยปนามาเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทุเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสทิงกโรเปตวิหารมันดเล เทราชมัจจานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสรา สัพพานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชาลาภุชาเยปิจานะสัมภวา สังเสทจาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธรรมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกาสกโรตุสังขยัง ทาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทราชโภคลา สังโฆโหตุสมาโควะอาทายจาหิตายจา อัมเหระคันตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน พุทธิงสัมปาปุณายามะธัมเมอริยปเวทิเต ปัสสนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุ พุทธิภาวายสันตานังสมิตังเนตุเมทะเน มาตาปิตาจาตระชังนิจังรักขันติพุทธกัง เอวังธรรมเมนะราชาโน ปัจจังรักขันตุสัพพทา ยังกินจิกุสลังกามังกาตาปังกิริยามะมัง เยนะวาจามนัสสติตเสสุขตังกตัง สัญญิโนอาทิเยจะสัตตาสัญญิโนกตังปุญญพลังไมหังสัพเพภาคีภวันตุเต กตังสวิติตังทินังปุญญพลังมยาเยจตาทนจานันติเทวากันตวานิเวทยุง โลกามิเยสัตตาชีวันตาหาระเหตุกามรุญญังโภชนังสัพเพละพันตุมะมะเจตสาติ ต่อไป สวดให้พอของแบบนั้น ตอนดา กดยังกันจีสติ ชวนดา กดชวนดา เจาะเหตุเหตุนะยังกันจีสติโปปะตุชะอนิจจา โตตัว เอาเฮา อีกสิบห้านาที ให้เราได้นั่งเจริญสติ เจริญสติเจริญสมาธิ เรามีเวลาน้อยสักที มีเวลาได้มานั่ง ภาวนา วันอีกวันหนึ่งอีกคืนหนึ่ง วันนี้ก็วันเดียวนะพรุ่งนี้ก็จะสึกแล้ว ให้ได้ตั้งใจตั้งกายให้ตรง เอาไปใช้ เอาไปใช้ ที่บ้าน บางทีเรามาฝึกเราไม่ได้เอาไปใช้ การได้เจริญสมาธิเจริญสติ คำว่าเจริญสติคือการระลึก ทุกอิริยาบถที่เราดำเนินชีวิตเราเจริญสติ ในการเดิน ยืนเดินนั่งนอนก็ว่า มีสติกำหนดรู้การกระทำรู้การกระทำรู้อิริยาบถของเรา การทำงานก็เป็นการเจริญสติเป็นการฝึกสมาธิ เช่นเดียวกันถ้าเราไม่มีสมาธิเราไม่มีสติ ความพลั้งพลาดเผลอเรอ ก็จะมีเยอะ การที่เรามีสติจับจ้อง ในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง ก็ถือว่าเราได้ ฝึกความตั้งมั่นแห่งจิตเป็นสมาธิความตั้งมั่นแห่งจิต งานใดที่เราได้ทำแต่ละอย่างแต่ละมีสติจับจ้อง ในการจับในการยกในการยืดคู่ ในการทำอะไร ในขณะนั้นเรามีสติในการจับยกย่อง แม้แต่การท่องหนังสือท่องตำราเราก็เพ่ง ไปที่ตัวหนังสือ ว่ามีความหมายว่าอย่างไร ไปเพ่งตัวหนังสืออ่านก็มีความหมายว่ายังไง นั่นแหละคือการใช้สติในการจับจ้องเพ่งดูแล้วก็ พิจารณาให้เกิดความรู้ชัดตาม ความหมายนั้น เมื่อเรารู้แล้ว ความหมายนั้นมันก็จะจำอยู่ตลอดอยู่ในสมองเรา แต่ว่าให้เราเข้าใจ ในการ สวดก็ตามในการอ่านหนังสือก็ตามก็ต้องเข้าใจ มันถึงจะมีประโยชน์มีความหมาย บางทีเราสวดไปแล้วก็ไม่เข้าใจทั้งหมด แต่ถึงยังไงก็ต้องจำไว้ก่อน จำให้ได้ก่อน แต่ถ้าสามารถที่จะอ่านไปด้วยแปลไปด้วยนั่นยิ่งดี มันจะเกิดความเข้าใจว่าส่วนนั้นแปลว่าอะไร ส่วน ส่วนท่อนนี้แปลว่าอะไร อันนี้เราก็ต้องไปดูที่ บทแปล มันจะมีบทสวดบทแปลให้เราไปดู เช่นว่าเรามีเวลาว่างช่วงฉัน ฉันเสร็จท่านไม่ได้ทำอะไร เราก็เอาหนังสือนี้มาอ่านดู มาดูคำแปล ว่าเขาแปลว่าอะไร ก็ท่องไปด้วยอ่านไปด้วย คนที่จำพุทธพจน์หรือจำบทสรรเสริญได้ ถือว่าเราได้ เข้าใกล้พระรัตนตรัยเช่นอิติปิโส อิติปิโสแปลว่าอะไร สวากขาโตแปลว่าอะไร สุปฏิปันโนแปลว่าอะไร ให้เข้าแนบแน่นในจิตใจเรา เราจะได้ถึงเข้าเข้าถึงพระรัตนตรัยอย่างแจ่มแจ้ง คือว่ารู้ ต้องไปอ่านประวัติของพระพุทธเจ้า ประวัติพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้า พระองค์ ก่อนจะได้ ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าต้องบำเพ็ญเพียร บารมีเยอะสี่อสงไขยกับอีกแสนมหากัป แต่ที่พระเจ้าพระชาติสุดท้าย ก็จะชาติเป็น พระเวสสันดร บำเพ็ญทานบารมีแจกจ่ายให้ทาน ข้าวปลาอาหารทรัพย์สมบัติ แม้แต่ สามีแม้แต่ภรรยาก็ให้ บุตร ลูกหลานลูกก็ให้บริจาค บุตรเป็นทานบริจาคบิดาเป็นทาน นั่นคือการให้อย่างอุกฤษคือให้หมด ให้แบบ ให้แบบ เพื่อหวังไม่ใช่ว่าให้แบบ คิดที่จะเกลียดชังแต่ให้เพื่อความหวัง หวังจะได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้า คือการให้ทานให้ทานเราต้อง หวังสิ่งที่สูงสุด เราอาจจะไม่ได้หวังให้เป็นพระพุทธเจ้า แต่เราอาจจะหวังว่า ในปัจจุบันนี้ ขอให้เรามีความขยัน ในการศึกษาพระธรรมวินัย ให้เข้าถึง หลักธรรมแท้จริงของพระพุทธเจ้า เราอาจจะอธิษฐานว่าให้เรามีความ รู้ที่มั่นคง หมายว่ามีความรู้ที่ตรง คือรู้ตรงรู้แจ้ง มีความเจริญในการประกอบกิจการงานก็ตาม แล้วก็ อาจสามารถที่อธิษฐานไปได้ แต่ที่อธิษฐานที่ถูกต้องก็คือการ ให้ สามารถ ศึกษาให้รู้แจ้งประพฤติปฏิบัติ ให้เป็นหนทางในการขัดเกลากิเลส ในการขัดเกลากิเลสคือ ราคะโทสะโมหะ ที่มันนอนเนื่องอยู่ในสันดานให้มัน หายไปหายไปจนสามารถที่จะบรรลุหรือหมดจากราคะโทสะโมหะได้ นั่นเป็นหนทางเป็นหนทางที่เราจะต้อง ทำอธิษฐานที่มาอธิษฐานถึงขนาดเป็น พระพุทธเจ้าหรือปัจเจกพุทธเจ้า เราก็ต้องอธิษฐานขั้นขั้นแรกก่อน เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีโอกาสได้ทำให้เรามาทำนี้แล้ว เราก็ได้เอาไปใช้ในยามที่เราสุขไป ในยามที่เรา ไปอยู่ข้างนอกเพราะว่าไปเจอ ปัญหาเจอสภาวะข้างนอกเยอะแยะมากมายที่เราจะต้อง แก้ไขโดยการใช้สติปัญญาของตัวเอง ว่าสภาวะอารมณ์ยังไงที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเรา เช่นอย่างเช่นโดนโดนเฒ่าแก่ด่าโดนผู้บังคับบัญชาว่า เราจะมีสติ ยับยั้งชั่งใจหรือมีสติแก้ไข อารมณ์ยังไงหรือมี การที่จะน้อมรับคำสั่งเพื่อแก้ไข การงานของเราอย่างไร อันนี้เราก็ต้อง เอาไปใช้เพราะว่า ในขณะที่คนที่ไม่มีคนที่ไม่ได้ฝึก เขาด่ามา อาจจะโกรธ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 ผูกใจเจ็บอาจจะขั้น เข้าขั้นพยาบาทมีการลงไม้ลงมือกัน อันนี้ก็เป็น เหตุเหตุว่าทำไมเราต้องมีความอด อดทนอดกลั้นรู้จักข่มใจ รู้จักข่มใจ รู้จัก ดูจิตดูใจตัวเองว่าในขณะปัจจุบันนี้ ใจเราเป็นยังไง มีความโกรธไหม มีความอยากไหมมีความหลงไหม เราก็ต้องดูในจุดตรงนั้นเมื่อถ้าเรารู้แล้วเราพยายามที่จะแก้ไข พยายามคำว่าพยายามคือ ไม่ทำอีกอันดับแรกคือไม่ทำอีกแล้วก็จะทำให้ถูกต้อง กว่าเก่า นั่นคือความพยายามแต่ถ้ายังทำอยู่อีกอยู่อย่างนั้นไม่มีความพยายามก็คือเรา ก็ยังไม่พยายามที่จะแก้ไขตรงนั้น ดังนั้นเราเมื่อได้โอกาสมาทำแล้วเอาไปประพฤติปฏิบัติ ในการยึด ยึดหลักธรรมของเราคือหิริ หิริยึดตอนนี้เราหิริความละอายแก่ใจ ความละอายชั่ว ความละอายความละอายจากความชั่ว ความชั่วนี่คือสิ่งที่ไม่ดี ถ้าข้างนอกก็ชั่วและผิดกฎหมาย ถ้าข้างในพระสงฆ์ก็ชั่วและผิดพระธรรมวินัย อันนี้คือความชั่วของทางพระสงฆ์ ชั่วข้างนอกคือผิดกฎหมาย ชั่วข้างในคือผิดพระธรรมวินัย ความ หิริคือความละอายแก่ใจ โอตตัปปะคือความเกรงกลัวต่อบาป เกรงกลัวต่อบาป ถ้าข้างนอกก็คือเกรงกลัวอาญาแผ่นดิน หรือกลัวอาญาไปติดคุกติดตาราง แต่ถ้าข้างในคือความเกรงกลัว ต่อผลแห่งการกระทำนั้นก็คือ การได้รับความทุกข์ ความเศร้าหมองใจ ความรับความทุกข์ความเศร้าหมองใจสุดท้ายก็ต้อง ตกไปอยู่อบาย อบายคือสิ่ง ที่ เสื่อมทรามไม่ดีเป็นสิ่งที่ไปอยู่กับกองทุกข์หรือตกนรกอเวจีที่เป็นทุกข์ ไม่มีวันผุดวันเกิดเขานั้น ดังนั้นเมื่อเรา ปฏิบัติตามก็คือมีความละอาย มีความเกรงกลัวต่อบาปอกุศลใจเราก็เกิดความปีติเบิกบานด้วยการกระทำของตัวเอง มันอยู่ที่การกระทำอยู่ที่การกระทำหรือตัวกรรม กรรมนี่จะเป็นตัวส่งผลให้เรานั้นไปสู่ความสุขไปสู่ความทุกข์ ไปสู่ความสุขความทุกข์นั้นต่างกันนะ มันต่างกันขึ้นอยู่กับเราประพฤติปฏิบัติ แต่ละบุคคลเองถ้าเราปฏิบัติได้ ดีตลอดมันก็ส่งผลให้เรานั้นมีปีติ ปลาบปลื้มใจในการกระทำของเราแต่ละวันแต่ละวัน มันสะสมไปทุกวันเมื่อเราจะทำความดีแต่ละอย่างทุกวันทุกวันเพิ่มขึ้นทีละหน่อยทีละหน่อย อีกอย่างหนึ่งถ้าเราไม่ทำความดีแต่ว่าเรา ละความชั่ว ละความชั่วแต่ละอย่างแต่ละอย่างที่เราเคยสร้างมาเคยทำมา มันก็ทำให้ใจเราเพิ่มขึ้น เช่นแต่ก่อนเคยพูดจาไม่ดีเราก็พยายามที่จะพูดจาดีๆพูดจาอ่อนน้อมอ่อนน้อมถ่อมตนแต่ก่อนเคยกินเหล้าเมายา แล้วก็ลด กินน้อยลง กินน้อยลงก็ลดน้อยลงมันก็ทำให้เรานั้น มีจิตที่ดีขึ้นมีความภาคภูมิใจว่าตัวเองนั้นลดสามารถลดความไม่ดีลดความชั่วออกไป จากใจนะจากใจเพราะใจเนี่ยมันไปผูก ยึดติดมันรู้หมดเลยมันรู้หมดว่าเราทำอะไร ถ้าถ้าเราสามารถที่จะ งดได้ละได้ ใจเราก็จะดีขึ้นมีความปีติคำว่าปีติคือความสุขอย่างหนึ่ง กับความเบิกบานมีปีติปราโมทย์ในการกระทำของตัวเอง เราจะไปสถานที่ไหนไปอยู่กับกลุ่ม คนไหนเราก็เกิดความสุขความแก้วกล้าหาญต่างคนก็ต่างแสดงความยินดีต่อกัน อันนี้ก็คือเป็นแนวทางหนึ่ง ที่เราจะต้องนำไปใช้ มีความละอายแก่ใจ มีความเกรงกลัวต่อบาปทั้งสองอย่างนี้นะ เป็นธรรมครองโลก ธรรมเป็นโลกบาล เรามีสองอย่างนี้ สามารถที่จะคลุมได้หมดเลยคลุมทั้งศีลห้าคลุมทั้งศีลหนึ่ง คลุมศีลห้าคลุมทั้ง ความประพฤติจริยา ได้ทั้งหมดเลยถ้าเรามีตัวนี้ดังนั้นก็ให้เรานำไปใช้พอที่จะระงับดับกิเลสที่ยังเราเนื่องอยู่ในสันดานใจเราเนี่ยอย่าให้มันกระเรื่อมออกมาพยายามที่จะใช้ หลัก ของศีลหลักของสมาธิและหลักของปัญญาเนี่ย ช่วยชำระชะล้างให้ ความไม่ดีหรือ ราคะโทสะมาที่อยู่ในใจนั้นเบาบางลงไป ดังนั้นก็ขออนุโมทนา กับเราท่านทั้งหลายที่ ได้มาบวช อยู่ในสถานที่ตรงนี้และช่วยกัน บำเพ็ญสมณธรรม เมื่อเราได้โอกาสในการบวชหรือบรรพชา เป็นพระก็ตามเป็นเณรก็ตาม สิ่งที่สำคัญก็คือเรา บวชแล้วเราก็อยากได้บุญ หรืออยากได้ความสุข ดังนั้นแต่จากนี้ไปเราก็ได้ทำเอา ความสุขและบุญขึ้นอยู่กับการกระทำของแต่ละบุคคล เราจะขวนขวาย ได้มากน้อยเพียงใดก็ขึ้นอยู่กับ ในความคิดของตัวเองว่า เราบวชมาเพื่ออะไร เราจะบวชมาเพื่อปัจจัย หรือเราจะบวชมาเพื่อให้เขาสรรเสริญหรือจะบวชมาเพื่อหลบเลี่ยง ความ ไม่ดีหรือเพื่อความทุกข์ ที่อยู่ข้างนอก แต่ที่สำคัญที่สุด บวชมาแล้วก็ต้องชำระ ว่าชำระความโลภโกรธหลง ด้วยวิธีการและแนวทางในทางพุทธศาสนา ในการรักษาศีลเจริญภาวนาและ ใช้ปัญญาพิจารณา สภาวะธรรมที่ปรากฏในปัจจุบัน เมื่อเราได้ทำตามกระบวนการแล้ว ความรู้แจ้งความเป็นจริง ในสังขารทั้งปวงก็ตาม หรือในวิธีการของจิตก็ตามเราก็สามารถที่จะ มีสติระงับความทุกข์ที่จะเกิดมาได้เช่นทุกข์เกิดจากทางตา ทางหูจมูกลิ้นกายใจที่มันมากระทบ เมื่อเราไปมี จิตไปยึดติดมาก ยิ่งยึดติดมากยิ่งทุกข์มาก งั้นก็เราก็ มาช่วยกัน มาศึกมาษามาประพฤติปฏิบัติเอาไปใช้เพื่อเกิดประโยชน์แก่ตัวของท่านเอง ดังนั้นก็ขออนุโมทนาจงแผ่เมตตา ให้แก่ บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วให้แก่ญาติโยมที่เขา อนุโมทนาร่วมบุญกับเราให้แก่สรรพสัตว์ ที่เป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายที่เขาต้องสละชีวิต หลายตัวเหมือนกันต้องมาเลี้ยง ชีวิตญาติโยมที่เขาแห่หอมเรามา ให้ส่งเรามาบวชในพุทธศาสนา และเราก็ตั้งใจแผ่เมตตาให้เขาเพื่อให้เขาได้มีส่วนในบุญกุศลและ ให้จาก ความอาฆาตพยาบาทให้เขามีส่วนในบุญกุศลด้วยกันทุกรูปทุกนาม สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวรา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปัชฌา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีฆาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด กราบ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ วันนี้บิณฑบาตแค่ สองสายสามสาย บ้านสะบอกกับบ้านทะเวียงก่อนเพราะว่า บ้านตะไบเขามีงานกันไปฉันที่โน่น ชุดชุดที่ไปเจอทั้งหมด แล้วก็ พุเตาไปแบ่งไปด้วยพุเตาไป บ้านทะเวียงกับพุเตา คุณครูเตา แล้วก็บ้านสะเบา เป็นสามชุด คนเนรไปรอบสุดท้ายแล้วก็สึกเก้าโมงนะ อย่าอย่ารีบอย่าไล่สึกก่อน วันนี้มาหมดไหมเนี่ย ดูกันมาหมดไหม ถ้าหมดก็ได้ ได้ค่าเทอมหมดนะ หลวงพี่เขาเตรียมค่าเทอมมาแล้ว อ่ะนิมนต์ครับผม
โอ้นึกว่า นึกว่าดับ